ดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Singha ha Channel อีกเช่นเคย วันนี้จะขอพาทุกท่านไปพบกับ สิบ สุดยอดอากาศยานที่เร็วที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา นวัตกรรมและประวัติศาสตร์ด้านความเร็วของอากาศยาน จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ เอฟ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด Aardvark ความเร็ว สองจุดห้า มัค หรือประมาณ สามพันแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินขับไล่โจมตี สัญชาติสหรัฐอเมริกา ผลิตโดยบริษัท General Dynamics เริ่มใช้เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสิบ ความพิเศษอยู่ตรงที่เป็นเครื่องบินที่สามารถลูบปีกไปด้านหลังได้ โดยเปลี่ยนทิศทางองศาของปีก เพื่อประสิทธิภาพของการบิน ลดแรงต้านเมื่อบินด้วยความเร็วสูง ราคาลำละ เก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น อันดับที่ เก้า เอฟ สิบห้า Eagle ความเร็ว สองจุดห้า มัค หรือประมาณ สามพันแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์ทางยุทธวิธี ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่ครองความได้เปรียบทางอากาศ มันถูกพัฒนาให้กับกองทัพอากาศสหรัฐ และได้วางแผนที่จะใช้ เอฟ สิบห้า ไปจนถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ สามารถบินได้ทนสุด ห้าจุดสองห้า ชั่วโมงเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง อันดับที่ แปด มิก สามสิบเอ็ด ฟ็อกอาว ความเร็ว สองจุดแปดสาม มัค หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นาโต้ให้ชื่อรหัสว่า ฟ็อกอาว เป็นเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง สัญชาติรัสเซีย พัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทน มิก ยี่สิบห้า ฟ็อกอาว เริ่มใช้เมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ผลิตขึ้นประมาณ สี่ร้อย ลำ ราคาลำละ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น อันดับที่ เจ็ด เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ Valkyrie ความเร็ว สามจุดหนึ่ง มัค หรือประมาณ สามพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียง เครื่องบินต้นแบบของอเมริกันชน ในช่วงยุคสงครามเย็น โครงการพัฒนาเครื่องบินตัวนี้ใช้งบประมาณที่สูงมาก และที่เห็นในภาพนั้นคือ เครื่องบินที่เกิดระเบิดตอนบินทดสอบ มันยังลากเอาเครื่อง เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ตกไปด้วยอีกลำ นักบิน เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ เสียชีวิต ส่วนนักบิน เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ เสียชีวิตหนึ่งราย แต่นักบินหลักสามารถดีดตัวออกมาได้ทัน อันดับที่ หก Bell เอ็กซ์ ทู Starbuster ความเร็ว สามจุดหนึ่งเก้า มัคหรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอากาศยานเพื่อการวิจัย ขับเคลื่อนด้วยพลังจรวดนิวเคลียร์ ออกแบบมาเพื่อทดสอบด้านเทคโนโลยี ผลิตได้ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้ได้ความเร็วสูงสุด พัฒนาร่วมกับองค์การนาซาในปี พันเก้าร้อยห้าสิบหก และได้เกิดโศกนาฏกรรมที่เป็นอุบัติเหตุร้ายแรง เมื่อนักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ และพยายามดีดตัวออกมา เขาตกลงสู่พื้นดินด้วยความเร็วสูง และเป็นความผิดพลาดร้ายแรงอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้สิ้นสุดโปรแกรม Starbuster ในที่สุด อันดับที่ ห้า มิก ยี่สิบห้า Foxbat ความเร็ว สามจุดสอง มัคหรือประมาณ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำการบินครั้งแรกเมื่อ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นเครื่องบินสกัดกั้นทิ้งระเบิด และสามารถลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ ออกแบบโดยบริษัทมิโยคันกูเลวิสแห่งสหภาพโซเวียต ผลิตขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลำ ปัจจุบันได้ปลดประจำการแล้ว เพราะมีปัญหาด้านเชื้อเพลิง อันดับที่ สี่ Lockheed วาย เอฟ สิบสอง ความเร็ว สามจุดสอง มัคหรือประมาณ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องบินลาดตระเวน พัฒนาร่วมกับองค์การนาซาผลิตโดยบริษัท Lockheed Corporation บินครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันปลดประจำการแล้ว ราคาลำละประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น นับเป็นเครื่องบินที่มีรูปร่างทันสมัยที่สุดในยุคนั้น อันดับที่ สาม Lockheed เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird นี่คือเครื่องบินจารกรรมล่องหน Blackbird ถูกนำไปประกอบในฉากสำคัญของภาพยนตร์ชื่อดังมาแล้วอย่างเช่น Transformers กับบทคุณปู่ Decepticon ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นเครื่องบินความเร็วระดับเกิน สาม มัค ทำลายสถิติโลกเป็นครั้งแรกเมื่อปี พันเก้าร้อยหกสิบห้า Blackbird เป็นเครื่องบินตรวจการทางยุทธศาสตร์ ใช้งานในกองทัพสหรัฐและองค์การนาซา วัสดุที่ใช้ประกอบไม่สามารถตรวจพบด้วยเรดาร์ พัฒนามาเพื่อสอดแนมข้าศึกในสมัยสงครามเย็น ปลดประจำการไปแล้วเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือกว่า สิบเจ็ด ปีมาแล้ว รูปแบบด้านหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ยังคงล้ำสมัยแม้จะผ่านมานานหลายปี สามารถชมตัวจริงได้ที่พิพิธภัณฑ์การบินและอวกาศสหรัฐอเมริกา อันดับที่ สอง North American เอ็กซ์ หนึ่งห้า ความเร็ว หกจุดห้า มาร์คหรือประมาณ แปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องบินเพื่อการวิจัย ความเร็วเหนือเสียงระดับสูง ไฮเปอร์โซนิก บินได้เร็วกว่า หกจุดห้า มัค ถือเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูงสุดที่มีมนุษย์ควบคุมอยู่ และคาดว่าจะทำความเร็วได้ดีมากกว่านี้ ออกบินครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรา เอ็กซ์ สี่สิบสาม ความเร็วสูงสุด เก้าถึงสิบ มัค หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกพัฒนาขึ้นโดย นาซา บินด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง สิบ เท่า การบินแต่ละครั้งต้องใช้เงินมูลค่ากว่า สองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง บี ทำหน้าที่แบก เอ็กซ์ สี่สิบสาม ที่ติดอยู่กับปีกด้านหนึ่ง ไปที่ สี่หมื่น ฟุต หลังจากนั้นจึงค่อยปล่อยให้ เอ็กซ์ สี่สิบสาม บินต่อไปด้วยความเร็วสูง มันสามารถเร่งความเร็วไปถึง สิบ มัค ด้วยเชื้อเพลิงของตัวเอง และบินต่อไปได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ก่อนที่จะตกลงไปในมหาสมุทร ขอตอบว่ายังมีอากาศยานที่เร็วมากกว่านี้อยู่ครับ นั่นก็คือ Space Shuttle หรือกระสวยอวกาศนั่นเอง เพื่อที่จะหลุดออกไปนอกชั้นบรรยากาศให้ได้ จะต้องมีความเร็วมากกว่า ยี่สิบ มัค หนึ่ง มัค เท่ากับความเร็วเสียง แต่ที่น่าตกใจคือความเร็วตอนมันโคจรกลับมาที่โลก เวลาจะกลับมาสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนั้น จะต้องใช้ความเร็วที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอากาศยานที่ใช้ความเร็วมากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา แต่ปัจจุบันถูกปลดประจำการไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ช่วงคุยกันท้ายคลิปเกร็ดความรู้ ความเร็วหนึ่งมัคคือความเร็วที่เท่ากับความเร็วของเสียงในอากาศในขณะนั้น ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ จะใช้วัดความเร็วของเครื่องบินหรือยานพาหนะอื่นๆ ซึ่งมีตัวเลขอยู่ในหน่วย เอส ไอ คือ สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตรต่อวินาที ความเร็วของเครื่องบินหนึ่งมัคจะเท่ากับความเร็วของเสียง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามคลิปของเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
The sun goes down, the stars come out.